ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวิชาเป้าอารีผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณกมลชนกและท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์ผลโพลออกมาน่าสนใจ
ได้ยินสัญญาณชัดเจนนะได้ยิน ครับผม
นะคะแต่ว่าให้อาจารย์เล่าภาพรวมของโพลครั้งนี้หน่อยว่าประชาชน ที่อยู่ในผลสำรวจของเราเนี่ยค่ะแสดงท่าทียังไงกับประเด็นนายกใหม่พรรคการเมืองใหม่บ้างคะอาจารย์คะ
ทีนี้ครับโพลนี้จริงๆมันเป็นโพลที่ต่อมาจากโพลเมื่อสองสองวีคที่แล้วนะครับ ที่ทางผมถามถึงเรื่องว่าเอ่อ อะไรนะ มีหวังหรือหมดหวังกับพรรคการเมืองในปัจจุบันนะครับอันนี้ก็เป็นต่อยอดเพราะครั้งก่อนเนี่ยตอนถามมีหวังหรือหมดหวังพรรคการเมืองปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าหมดหวัง
อืม
นะครับคราวนี้การนี้ก็ต่อยอดไปที่ว่าพรรคการเมืองใหม่สนใจไหมนะครับก็จะมีถามในเรื่องว่า
ค่ะ
สนใจไหมนายนายกใหม่พรรคการเมืองใหม่นะครับคำถามเราก็เริ่มจากถามว่า เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยอยากได้นายกมีพื้นฐานมาจากอาชีพอะไร นะครับเพราะผมว่าคนส่วนใหญ่นะสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ก็บอกว่าอยากได้เจ้าของกิจการขนาดใหญ่ นะครับนะคนคนส่วนใหญ่ที่เลือกข้อนี้เยอะๆเลยนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยก็จะเป็นคนกรุงเทพ คนอีสานคนภาคเหนือภาคตะวันออกนะครับคนภาคใต้กลุ่มคนอายุยี่สิบหกถึงห้าสิบเก้าคนทำงานภาครัฐภาคทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานเป็นนักธุรกิจอิสระต่างๆนะครับ จากนั้นแล้วเนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับถัดมาก็บอกว่าเลือกทหารเป็นนายกนะครับคนมีพื้นฐานจากอาชีพทหารนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นคนภาคกลางเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นคนอายุหกสิบขึ้นก็แสดงว่าก็คือกลุ่ม conservative นะครับ แล้วกลุ่มเกษตรกรแรงงานผู้เกษียณอายุพ่อบ้านแม่บ้านนะครับแต่ว่าถ้าเราดูรายจังหวัดนะน่าสนใจนะ จังหวัดที่เลือกทหารเป็น
ค่ะอาจารย์
เป็นนายกรัฐมนตรีในคราวหน้านะก็จะเป็นจังหวัดอย่างเช่นนครนายกกาญจนบุรีราชบุรี อุดรอย่างเงี้ยเหล่านี้เป็นต้นก็คือจังหวัดที่มีอาจจะมีกองทัพอยู่ในเขตจังหวัด
อ๋อค่ะ
นะครับ นะครับอ่าถัดมาครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าเลือกนักการเมืองอาชีพที่เป็นนักการเมืองระดับชาติ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มเด็กเนาะ สิบแปดถึงยี่สิบห้าและนักเรียนนักศึกษา แต่ถามว่าทำไมถึงเป็นกลุ่มนี้เขาพอจะอธิบายได้ข้อหนึ่งว่า เขาอาจจะมองเด็กกลุ่มนี้อาจจะเป็นแฟนของสีส้มเนาะ อาจจะมองกลับเข้าไปในพรรคสีส้มเพราะพรรคสีส้มเนี่ยส่วนใหญ่มีพื้นฐานจากอาชีพอะไร
ค่ะ
เขาอาจจะไม่เจอเลยว่าพื้นฐานจากอาชีพอะไร ก็เลยมองว่าน่าจะเป็น นักการเมืองอาชีพมากกว่า กลุ่มคนเหล่านี้
อืมค่ะ
นะครับนะเขาก็เลยเลือกว่าอาจารย์เขาอยากได้นักการเมืองอาชีพนะครับมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับนะ พอถามว่าอ่าทำอันดับธรรมาเท่าที่ครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นนักกฎหมายนะครับพวกทนายอัยการผู้พิพากษา นะครับแล้วอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่าเทียมกันเลยก็จะเป็นกลุ่มพวกข้าราชการ นะครับ
ค่ะ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นผู้บริหารที่เป็น professional ผู้บริหารมืออาชีพที่ไม่ใช่เจ้าของกิจการ นะครับเช่นเจ้าของเช่นผู้บริหารองค์กรใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น ที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับ อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นกลุ่มพวกนักวิชาการนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นกลุ่มนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็ อีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นนักการเมืองอาชีพท้องถิ่นผมเอาไว้เฉพาะกลุ่มนี้ก่อนแล้วกันเพราะกลุ่มที่ได้เกิน
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าจริงๆเรามีอาชีพตั้ง ยี่สิบ อาชีพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอข้อสอง
อาจารย์ค่ะเชิญค่ะ
ครับผมเชิญครับ พอข้อสองนะครับเราถามว่า อยากได้คนเจเนอเรชันไหนเป็นนายก รัฐมนตรี นะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวนะ คนคนบอกว่าอยากได้ Gen X อ่ะ อายุ สี่สิบห้าถึงหกสิบ เป็นนายกรัฐมนตรีถึง
อืม
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคนทุกภาคพูดเหมือนกันหมดเลย นะครับคนในแล้วคนที่หนุนก็คือคนอายุ ยี่สิบหก ปีขึ้นไป ทุกอาชีพยกเว้นนักเรียนนักศึกษาทีนี้พอถึงตรงนี้ผมขอพูดนิดนึงเดี๋ยวคนจะหาว่าผมนำโพลนี้เนี่ย
ค่ะอาจารย์
เพื่อเกื้อหนุนคุณอนุทินหรือเปล่า เพราะคุณอนุทินเนี่ย
เออค่ะ
มันลงล็อกทั้งข้อหนึ่งข้อสองเลยใช่ไหมครับ ลงล็อกทั้งข้อเจ้าของกิจการลงล็อกทั้งข้อ
อืม
Gen X อันนี้ผมเก็บโพลก่อนที่ จะมีผลคดีนายกอุ๊งอิ๊งนะครับจะบอกไว้ก่อน นะครับเก็บก่อนที่
ค่ะอาจารย์
ผลคดีนายกอุ๊งอิ๊งจะมีการออกมาเดี๋ยวจะหาว่า
เออ
หาว่าผมทำโพลเพื่อ เซิร์ฟพรรคภูมิใจไทยกับคุณอนุทินหรือเปล่าไม่ใช่ นะครับนะ ถัดมาครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคนเลือก Gen Y ก็คือกลุ่มคุณ นายกอุ๊งอิ๊งนั่นแหละกลุ่มคุณเท้งนะครับก็คือพวกอายุ ยี่สิบเก้าถึงสี่สิบสี่ คนเลือกกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคน คนรุ่นใหม่นะ สิบแปดถึงยี่สิบห้า นะครับนักเรียนนักศึกษาต่างๆซึ่งคนเหล่านี้แน่นอนเขาอาจจะมองว่าการเมืองมันส่วนควรไปอยู่ในกลุ่มของคนรุ่นใหม่มากกว่าที่จะเป็นกลุ่มของคนที่เป็น
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับก็เป็นเป็นวิธีคิด อีกรูปแบบหนึ่งนะครับของคนคนรุ่นใหม่นะครับนะ ถัดมา เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมองพวกกลุ่ม Baby Boomer นะพวกอายุ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เช่นอย่างคุณพิรพันธ์เนี่ยก็อยู่ใน Baby Boomer เนาะ นะครับนะ
ค่ะ
นะครับอ่าเอ่อถัดมานะครับ ประมาณ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ก็มีคนเลือกนะเลือก Silent Generation น่ะผู้อายุแปดสิบขึ้นถึงร้อยอ่ะ นะบางทีก็งงนะหรอคนนายกอายุแปดสิบกว่าๆมาก็คงจะโอเคเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันถ้าเผื่ออนาคตมีขึ้นมาจริงๆนะครับนะอ่ะอันนี้ก็คือสองข้อแรก
โอ้ ค่ะ
นะครับสองข้อแรกที่ถามว่าเลือกตั้งข้างหน้าอยากได้นายกแบบไหน
อืม
นะครับเดี๋ยวผมอธิบายต่อข้อสามข้อสี่แล้วเดี๋ยวผมอธิบายว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ผมเราจะชี้ไปที่เรื่องอะไร นะครับ
อืมค่ะ
ข้อสามเนี่ยผมถามว่า สนใจจะ มีแนวโน้มไหมที่คุณจะในการเลือกตั้งข้างหน้านะมีแนวโน้มไหมที่คุณจะเลือก ผู้สมัครสสในแบบระบบเขต จากพรรคการเมืองที่ไม่มีสสอยู่ในสภาเลย นะครับ
อืม
ค้นพบว่าคนสูงสุดเลยครับ
ค่ะ
ไม่แน่ใจแต่มีแนวโน้มเลือกสสเขต จากพรรคการเมืองที่ไม่มีสสอยู่ในสภาณปัจจุบัน ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถัดมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับบอกว่าเลือกแน่นอนเลือกพรรคการเมืองใหม่ เลือกสสจากพรรคการเมืองใหม่แน่นอน รวมสองข้อเนี่ยนะครับคุณบุญชนกรวมแล้ว หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แสดงว่าคนไทยอยากเห็นอะไรใหม่ๆอยากเห็นสสเขตที่มาจากพรรคการเมืองใหม่
โอ้
ไม่ใช่พรรคการเมืองที่อยู่ในสภาณปัจจุบัน เขาอาจจะเกิดความรู้สึกว่า หันไปทางไหนก็พึ่งอะไรไม่ได้ซึ่งสังเกตไหมครับมันสอดคล้องกับโพลผมเมื่อสองอาทิตย์ก่อน ที่คนบอกว่าเบื่อแล้วพรรคการเมืองกับสสเขตในระบบปัจจุบัน
มัน
นะครับ นั้นมันเหมือนส่งสัญญาณอะไรไปบางอย่างนะครับในขณะที่
ค่ะ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกไม่เลือกแน่นอน นะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกไม่มีอะไรไม่มีไม่แน่ใจอะไรเลยคือไม่รู้จะทำไงดีไม่ไม่สนใจแดงสิ้น นะครับส่วนอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกไม่แน่ใจแต่มีแนวโน้มว่าจะไม่เลือกสส เขตจากพรรคการเมืองใหม่ ซึ่งถ้าเราดูว่าไม่เลือกแน่นอนกับไม่แน่ใจแต่มีแนวโน้มไม่เลือกเนี่ย รวมแล้วก็ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันน้อยกว่า แนวโน้มที่จะเลือกเนี่ยสูงมาก หกสิบสามต่อ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนข้อ ข้อสี่ นะครับถามว่าเลือกสสบัญชีรายชื่อพรรคจากพรรคการเมืองใหม่ไหมสนใจไหม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับใกล้ๆใกล้ๆกับข้อสามเลยครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเลือกแน่นอน
อืม
แล้วอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกไม่แน่ใจแต่มีแนวโน้มจะเลือก รวมแล้วตรงนี้ครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วครับ ว่ามีแนวโน้ม้
ค่ะโอ
จะเลือกพรรคการเมืองใหม่ นะครับ แล้วที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ คนทุกกลุ่มอายุ นะครับทุกกลุ่มอาชีพ ทุกภูมิภาค ส่วนใหญ่อยู่ในสองข้อนี้ทั้งนั้นเลยครับ อยู่ในสองข้อนี้ทั้งนั้นเลย นะครับส่วนคนที่บอกว่า ไม่เลือกแน่นอนมี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจอะไรเลย สิบเอ็ด นะครับไม่แน่ใจแต่มีแนวโน้มไม่เลือก ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนไม่เลือกเนี่ยมีแนวโน้มประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คล้ายๆกับข้อสาม นะครับโดยสรุปของโพลนี้บอกอะไรเรานะครับหนึ่ง นะครับ ถ้าพรรคการเมืองแต่ละพรรคไม่ว่าพรรคใหม่พรรคเก่า นะครับ จะสู้ในการเมืองรอบหน้านะครับ นายกรัฐมนตรีแน่นอนคนอาจจะมองนายกที่มาจากกลุ่ม นักธุรกิจซะมากกว่า นะครับแล้วก็อาจจะเอาเรียกว่ามีสามกลุ่มแล้วกันนักธุรกิจจากขนาดใหญ่นะครับนายทหาร นะครับหรือไม่ก็นักการเมืองอาชีพก็จะมาถ้าสามกลุ่มใหญ่ๆเลยนะที่อยู่ด้านบน นะครับนะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันคุณ Gen X ก็จะได้เปรียบเป็นกลุ่มที่คนจับจ้องแต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นโอกาสของพรรคการเมืองใหม่ๆที่จะเสนอตัวเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนในคราวหน้าเนื่องจากคนเนี่ยเกิดรู้สึกมันแบบศรัทธามันเสื่อมคลายลงไปมากเลยกับพรรคการเมืองที่มีอยู่ในปัจจุบันแต่อย่างไรก็ตามผมเตือนไว้นิดนึงว่า พรรคการเมืองใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าถ้าประกาศตัวมา แล้วมันไม่ปังมันไม่โดนใจ
อืม ค่ะ
มันจะมันจะเรียกว่ามันจะไปทันทีเลย ก็คือไปไหนก็ไม่รู้อ่ะทันทีเลย นะครับ แล้วในท้ายที่สุดถ้าไม่มีพรรคการเมืองไหนมันปังเลย คนไทยไม่มีทางเลือกครับต้องย้อนกลับที่ไหนครับคุณมนชนก ต้องย้อนกลับไปที่พรรคการเมืองเดิมที่มีอยู่ณปัจจุบัน
พรรคเก่าๆ
แล้วเลือกอันที่คิดว่า ที่ว่าดีที่สุดณขณะนี้ก็แล้วกัน นะครับ
โอ้ ค่ะอาจารย์
อันนี้
มาฟังดูแล้วมันสะท้อนถึง ความเจ็บปวดเหมือนกันนะคะที่บอกว่าโหไม่รู้จะหันไปทางไหนหันไปทางไหนมันก็ ไม่รู้จะเลือกใครหรืออืมก็เข้ามาก็เหมือนก็แก้ปัญหาไม่ได้เออแต่สุดท้ายแล้วถ้ามีพรรคการเมืองใหม่ๆเข้ามา
ใช่ครับ
แล้วมันไม่ปังแบบที่อาจารย์บอกก็ต้องกลับไปทางเดิม
ใช่พรรคการเมืองใหม่เนี่ย
เหมือนมันไม่มีทางเลือกเลยค่ะอาจารย์
ถ้าผมพรรคการเมืองใหม่คนกลัวเลยครับหนึ่งคนกลัวเหล้าเก่าในขวดใหม่
ค่ะ
นะครับทีนี้
อืม
ในมุมมองผมเนี่ยว่าพรรคการเมืองไหนที่จะปังเนี่ย มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างหนึ่งข้อแรกเลยครับคุณมนชนกขึ้นอยู่กับหัวหน้าพรรคคือใคร
อืม ค่ะ
หัวหน้าพรรคคือใครเอาข้อแรกก่อนเลย
อืมค่ะ
หัวหน้าพรรคเนี่ย จะต้องเป็นแม่เหล็กที่สำคัญที่ดึงดูดคนได้ อันนี้หนึ่งหัวหน้าพรรคมาก่อน จากนั้นทีมงานในพรรคไม่ต้องเยอะครับแรกๆเปิดตัวมาสักหกเจ็ดคนก็พอ เป็นทีมงานที่ประกอบผสมปนเปไปกันระหว่าง คน Gen Baby Boom Gen X และ Gen Y ต้องผสมปนเปกันไป นะครับผสมปนเข้ามาอย่ามีอย่าไปเออยู่ที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง สองกลุ่มคนเหล่านี้ที่มายืนเป็นทีมงานของเจ็ดคนที่ยืนอยู่ข้างหลังหัวหน้าพรรคเนี่ย จะต้องเป็นคนที่เป็นที่รู้จักมีผลงานมีความเป็นมืออาชีพ ต่างๆอาจจะประกอบไปด้วยนะครับกลุ่มนักธุรกิจ นะครับกลุ่มอดีตข้าราชการกลุ่มนักการเมืองอาชีพ นะครับหรืออาจจะรวมถึงนักวิชาการหรืออะไรด้วยก็แล้วแต่ แต่ต้องดูแล้วทุกคนชี้ว่าโอ้คนนี้ยอมรับยอมรับคนนี้ยอมรับคนนี้ดูแล้วเออน่าจะไปได้ดี นะครับสาม พอพอกลุ่มเหล่านี้เนี่ย เอ่อเริ่มเป็นแม่เหล็กดึงดูดได้แล้ว ถัดมาอันที่สามต้องสามารถ ไปดึงดูด บ้านเล็กบ้านกลางบ้านใหญ่ในระดับสสเขต ให้สนใจเข้ามาร่วม ในพรรคการเมืองนี้ เพราะแน่นอนเราต้องยอมรับอย่างว่าการเมืองในต่างจังหวัดนะถ้าเราไปนับในเขตเมืองในหลายๆจังหวัดใหญ่ๆนะครับนอกเขตเมืองเนี่ยยังไงบ้านเล็กบ้านใหญ่บ้านกลางเนี่ย
ค่ะ
เขามีอิทธิพลสูงครับยังไงเขามีบารมี นะครับจะต้องมีคนกลุ่มนี้เข้ามานะครับและอย่างหนึ่งก็คือว่า ที่ผ่านมาคนไทยก็เจอกับปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะ การเลือกสสเขตจากพรรคการเมืองที่มีกระแสสูงแต่เป็นคนที่โนเนมรู้มาจากไหน
อืม
หลายๆเขตที่ผมไปฟังมาค้นพบว่าประชาชนเขาบ่นว่า ไม่ลงพื้นที่เลยไม่เจอหน้าเลย
อ๋อ
นึกออกไหมครับความสัมพันธ์ทางการเมืองในต่างจังหวัดไม่เหมือนกรุงเทพกรุงเทพเลือกตั้งเสร็จคุณอยากไปไหนก็ไปแต่กรุงเทพเขาไม่อยากเจอหน้าคุณหรอก
ค่ะ
แต่คนต่างจังหวัดเขาต้องการเจอหน้าครับ โดยเฉพาะยิ่งในเขตต่างจังหวัด นะครับถ้าออกนอกเขตเมืองมาที่เขายิ่งอยากเจอหน้า ถ้าทุกวันน่ะเอางี้กันอยากเจองานนู้นงานนี้ต่างๆนะพอไม่เจอก็ไม่รู้จะไปร้องเรียนอะไรทั้งไหนที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่พรรคการเมืองใหม่เนี่ย ถ้าจะตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ย จะต้องมีสิ่งเหล่านี้และองค์ประกอบสุดท้ายครับ นะอันนี้ คุณมนจงต้องยอมรับความจริงในประเทศไทยเนาะ องค์ประกอบสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ครับคือเงินคือเงินทุนครับ
ค่ะอาจารย์เราต้องยอมรับความจริง อืม
เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองใหม่ที่ตั้งมาถ้าจะให้ปัง
แน่นอน
ต้องเป็นสไตล์อย่างที่ผมบอก ถึงจะปังครับ
ค่ะ
กระแสมีมีคนที่เป็นครับผมเชิญเลยครับ
อาจารย์อืม ค่ะน่าสนใจที่อาจารย์บอกว่าในพรรคนั้นจะต้องผสมปนเปกันกับคนหลายๆเจน เราไม่ค่อยเห็นเลยนะคะอาจารย์ว่าในพรรคการเมืองเนี่ยจะมีเจนต่างๆที่ผสมกันได้แล้วก็เพราะว่าเราก็พูดถึงเรื่องแก็ปของเจนต่างๆกันอยู่พอสมควรว่าบางอืม
ไม่ค่อยมีครับ ใช่ครับ นะครับอ่ะเรามองไม่ต้องเรามองอย่างพรรคประชาชนเนี่ย นะครับส่วนใหญ่ก็เป็น Gen Y มี Gen X มีอะไรไหนติดติดกันมาเล็กๆน้อยๆแต่บทบาทของเขาก็ไม่ไม่ ไม่เปรี้ยงป้างอะกับปล่อยให้ Gen Y มีบทบาทพอผู้หลักพอคนคนจำนวนหนึ่งคนมีอายุเขามองเข้าไปในพรรค นะครับเขาก็เกิดรู้สึกในมุมมองหนึ่งในขณะเดียวกันเนี่ย ผลงานที่ผ่านมาคนก็อาจจะมองว่าไม่แมทชัวร์เลยไม่เป็นผู้ใหญ่เลยในบางเรื่องบางราวไม่จำเป็นต้องพูดก็ดันพูดออกมาแล้วสร้างความเสียหายกับตัวเอง ให้แก่พรรคตัวเอง นะครับผมก็อาจจะมองว่าพรรคนี้ไม่แมทชัวร์เลยแล้วไม่รู้ว่าต่อไปถ้าขึ้นมาเป็นผู้บริหารจะบริหารบ้านเมืองได้ไหม พอหันหน้าไปดูพรรคเก่าๆแก่ๆนะครับ นะพรรคเพื่อไทยก็มีปัญหาเผชิญกับเรื่องของนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินมาคำตัดสินก็ชี้ให้เราเห็นว่าว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย นะครับพรรคสีน้ำเงินก็กำลังถูกกระตุกนะครับแม้ว่ากำลังมีกระแสดีทีเดียวแต่ว่าก็ถูกกระตุกด้วยข้อกล่าวหาเรื่องเขากระโดงเรื่องของหัวสว นะครับพอหันไปดูสีเหลืองนะครับพรรคอย่างเช่นรวมไทยสร้างชาตินะครับก็รวมไทยสร้างชาติข้างหน้าถ้าไม่มีลุงตู่แล้วก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาขายเพราะใครๆก็รู้ว่าคุณพีรพันธ์ขายยาก นะครับ ส่วนที่ยังมีเป็นพรรคการเมืองใหม่สีเหลืองอื่นมันก็ไม่มีแกนนำไม่มีหัวขบวน อย่างนี้คุณมนชนกผมไม่แปลกใจเลยที่คนไทยบอกว่าอยากได้พรรคการเมืองใหม่ละ เพราะว่ามันไม่มีทางไปแล้วอ่ะ
อืมมันไม่มีทางไปใช่อาจารย์มันอย่างที่บอกมันเหมือนมันความเจ็บปวดอย่างหนึ่งที่เราแบบไม่รู้จะไปทางไหนมองไม่เห็นน่ะ เอออาจารย์ทีนี้ในในในมุมของ
ครับ
นโยบาย อาจารย์ว่าสำคัญไหมคะในพรรคการเมืองที่จะปังได้นโยบายจะต้องยังไง
นโยบาย
เพราะตอนนี้อืม
นโยบาย นโยบายสำคัญ นะครับนโยบายสำคัญก็จริง แต่ตัวพรรคต่างหากครับตัวตัวคนในพรรค นะครับตัวคนในพรรค ความไว้วางใจต่อสาธารณะที่มีต่อคนในพรรค ต่างๆเราเนี่ยครับผมว่าก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะดึงคนเข้าไป นะครับเพราะอย่าลืมว่านโยบายบางอย่างนะครับที่พรรคเพื่อไทยเคยเสนอไปแล้วมันทำไม่ได้จริงหรือทำแล้วมันก่อให้เกิดปัญหา
อืม
คนก็เริ่มตั้งคำถามว่าต่อไปนี้ใครจะ ประกาศนโยบายอะไรเนี่ยคงต้องนั่งดูให้ชัดเจนแล้วว่านโยบายที่เสนอมามันทำได้จริงหรือเปล่า
อืมค่ะ
นะครับ แต่ยังสำคัญอยู่นะยังสำคัญอยู่แต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่องค์ประกอบที่สำคัญสูงสุด
อืมมันก็คือขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของประชาชนอีกด้วยว่าใครที่จะเข้ามานโยบายเป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าบางทีทำนโยบายออกมาแล้วก็
ใช่ครับ
เอ่อนโยบายนั้นอาจจะทำไม่ได้ก็มีมันก็ มันเราเราเห็นประสบการณ์หลายๆหลายๆพรรคการเมืองเหมือนกันนะคะอาจารย์ที่นโยบายบางนโยบายก็ไม่สามารถที่จะสานต่อหรือทำได้เสร็จเลย
ใช่ครับเพราะถ้าเป็น
มันเป็นเหมือนประชานิยม
ถูกต้องครับถ้าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยยิ่งมีผู้ผู้เสนอนโยบายทั้งหลายยิ่งมีข้ออ้างเนี่ยเลยครับว่า เนื่องจากเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเลยไม่สามารถจะทำนโยบายดังที่ต้องการได้โอ้เป็นข้ออ้างได้สารพัดแหละครับ
ค่ะอาจารย์แต่ว่าความเชื่อมั่นในในบุคคลที่จะเข้ามาที่จะสามารถดึงดูด
แล้วอาจจะอ้างครับผมเชิญครับ
ได้เนี่ยค่ะอาจารย์เขาก็ต้องมีฝีมือมีความสามารถด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับต้องมีฝีมือต้องเป็นคือหัวโตหัวหน้ากระโดดมาปั๊บต้องปังต้องคนรู้จักก่อนเลย
อืม
แล้วรู้จักเสร็จแล้วรู้จักในทางที่ดีด้วยนะ ว่าเออมีความสามารถเป็นนักบริหารมืออาชีพมีความเชี่ยวชาญด้านไหนด้านเศรษฐกิจหรือด้านอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับ ต้องโดดลงมาแล้วคนยอมรับข้อแรกก่อนหลังจากนั้นที่เหลือเขาเขาจะหันหน้าไปดูทีมงานว่ามีใครบ้าง นะครับทีมงานอาจจะไม่ต้องเปิดแบบทั้งพรรคหรอกครับโอ้เปิดแค่เจ็ดแปดคนพอให้เห็นหน้าเห็นตาที่จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดคนอื่นเข้ามานะครับ
ได้ค่ะอาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะอาจารย์โหหมดเวลาเสียดายจังอยากจะจะคุยต่อนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสได้คุยกันใหม่ค่ะอาจารย์คะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ฉะนั้นองค์ นะ โอเค ได้ครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ